สวัสดีครับผมปอปานชาแนลนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสุขุสุคนมาเที่ยววัดบ้านเกิดนะครับผมเราไปชมกันเลยครับบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับพูดไทยแกบแล้ว <laughs> ภาษาลงดึกอีกแล้วครับผมเพราะว่าเป็นคนอีสานครับผมนะครับตอนเช้าๆนะครับผม เห็นควายบ่ครับเพิ่นก็สิเอาไป พางัวพาควายไปกินหญ้าครับผม บรรยากาศ เฮาสิพาทุกคนไปชมรอบๆวัดก่อนนะครับบรรยากาศข้างนอกครับ ก็จะเป็นขอบรั้วครับผม รอบๆครับผมตอนนี้การฤดูฝนนะครับผมก็ธรรมดาถนนหนทางครับก็สิแฉะนิดนึงครับผมหลังจากฝน หยุดตกกสิพากันซ่อมแซมถนนนะครับผมตัดต้นไม้นะครับยุงมันชุ่มครับผม พาทุกท่านมาชมที่วัด หาฤทธารามวัดบ้านขมิ้นตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ประตูเข้าวัดนะครับก็จะเห็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับตั้งตระหง่านนะครับผมคอยปกปักรักษาคุ้มครองบ้านขมิ้นนะครับผมอันนี้ซุ้มประตูทางด้านเข้านะครับผมเราจะเข้าไปชมข้างในนะครับพี่น้องครับไปชมข้างใน วัดนะครับ ความร่มรื่นที่วัด หาฤทธารามนะครับวัดบ้านขมิ้นนี่เองนะครับ เข้ามาข้างในครับผมอันนี้ไกด์นำเที่ยวขี่จักรยานเด้อ <laughs> ก็จะร่มรื่นครับมีดอกมงดอกไม้ครับเจ้าอาวาสท่านรักสัตว์และก็รักธรรมชาติครับผมท่านมีเมตตาจิตที่ บริสุทธิ์มากนะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านขมิ้นครับผมวัดหาฤทธารามนะครับที่เห็นนี่จะเป็นศูนย์เด็กนะครับ ก่อนเข้าอนุบาลครับจะเป็นศูนย์เด็กที่วัดนะครับเตรียมก่อนครับเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ นมัสการครับเจ้าอาวาสครับหาฤทธารามกราบนมัสการท่านครับท่านก็จะเป็นคนรักธรรมชาตินะครับผมรักสัตว์นะครับแต่ก่อนท่านจะเป็นเจ้าคณะตำบลนะครับเดี๋ยวนี้ท่านลาออกแล้วเป็นเจ้าอาวาสประจำวัดหาฤทธารามข้างในก็จะ เรียกว่าร่มเย็นร่มรื่นนะครับ มีโบสถ์มีศาลาการเปรียญใหญ่ศาลาการเปรียญเล็กนะครับใช้ในพิธีประกอบทางศาสนา นะครับวันสำคัญวันพระ วันสำคัญนะครับผมท่านก็จะ เจ้าวาดนะครับท่านก็จะทำความสะอาดครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ก็ขอท่านจะพิบาลคนดีเด้อครับเด้อขอโชคขอลาภขอความร่ำรวยขอความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ นี่จะเป็นศาลาข้างในนะครับผมเป็นศาลาใหญ่ครับผมกราบนมัสการท้าวเวสสุวรรณโนองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมองค์พ่อองค์ใหญ่ที่ตรงซุ้มประตูอยู่ครับวันนี้เขาพามาชมบรรยากาศข้างในวัดครับพามาเที่ยววัดบ้านเกิดของปอปานชาแนลครับผมใครที่ใกล้ๆก็แวะมากราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้นะครับเรียกว่ามานมัสการองค์ท้าวเวสสุวรรณโนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในโบสถ์วิหารในวัดมากราบพระกันนะครับมาไหว้พระกันนะครับผมอันนี้เขามาพามาทุกท่านมาเบิ่งโบสถ์ครับผมข้างในก็จะมีพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ครับผมคู่บ้านคู่เมืองบ้านขมิ้นครับผมบ้านเหล่าเหนือหมู่2บ้านขมิ้นหมู่1เทศบาลตำบลขมิ้นวัดใหญ่แห่งตำบลขมิ้นเทศบาลตำบลขมิ้นบ้านขมิ้นแวะมากราบไหว้บูชามานมัสการมานมัสการองค์ท้าวเวสสุวรรณโนมากราบไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเดี๋ยวสิพาเข้าไปชมบรรยากาศในศาลาใหญ่นะครับศาลาการเปรียญใหญ่ของเราอันนี้เราเพิ่งยกช่อฟ้าไปนะครับผมอันนี้ทางเข้านะครับพามาดูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนครับอันนี้เป็นโบสถ์นะครับงามวิจิตรนะครับพาทุกท่านมาพักผ่อนหย่อนใจสายบุญธรรมะพาให้จิตสงบมีสุขทุกวันนะครับอันนี้จะเป็นทางเข้าไอ้ศาลาการเปลี่ยนใหญ่ที่ประกอบพิธีทางศาสนาญาติโยมเยอะก็จะประกอบที่ศาลานี้แหละครับผมเพิ่งยกช่อฟ้าเสร็จไปเมื่อบ่นานครับผมข้างในก็เป็นบรรยากาศนะครับผมมีรูปต่างๆนะครับเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาบุญเดือนสี่ก็จะมีการจกกันอย่างแหละครับผมเป็นพิธีทางศาสนาของคนอีสานครับผมก็จะมีบรรยากาศนะครับของบุญเดือนสี่นะครับทุกบ้านทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดอย่างนี้บ้านขมิ้นครับผมกราบนมัสการไหว้พระด้วยกันขอพรด้วยกันเด้อพี่น้องปองไปสู่หูสู่คนครับบรรยากาศในศาลาการเปลี่ยนใหญ่ครับผมก็จะเย็นสบายสะอาดสะอ้านครับผมพิธีกรอเรียกว่าพิธีประกอบทางศาสนาแขกญาติโยมหรือว่าเยอะนะครับก็จะประกอบทางศาสนาทางศาลาการเปลี่ยนใหญ่นี่แหละครับผมมื้อนี้ก็ญาติโยมกับมานมัสการครับผมองค์ เจ้าอาวาสนะครับผมญาติโยมนะครับไม่ออกกสิพามาจากขันมาตักบาตรมาทำบุญครับผม ครับบรรยากาศสดๆครับ สาธุนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับพามาเที่ยว บ้านเกิดบ้านขมิ้นตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์วัดใหญ่แห่งตำบลเทศบาลจังหวัดกาฬสินธุ์เทศบาลตำบลขมิ้นแห่งวัดหาฤทธารามนะครับ เมื่อ ถวายอาหารเช้าแล้วหลังจากพระฉันเสร็จนะครับ แม่ๆก็จะพากัน ทานต่อนะครับได้บุญได้บุญ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรังสุขังรังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายกะพันตาปัทภุริโตเวสสพุสพุทธังรังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะมานมัสการกันนะครับที่วัดหาฤทธารามวัดบ้านขมิ้นครับไกลๆก็แวะมาไหว้พระขอพรมาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณโนอันศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ตั้งตระหง่านที่ทางซุ้มประตูเข้าวัดบ้านขมิ้นนะครับท่านจะพิบาลคนดีมาขอพรมาขอโชคขอลาภนะครับผมขอความร่ำรวยขอความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตขอเงินทองขอความประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับผม จุดธูปก็จะมีคาถงคาถาให้สวดอย่าง เด่นชัดนะครับผมตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนึกถึงคุณงามความดีขอพรท่านก็จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภนะครับวัดหาฤทธารามบ้านขมิ้นตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อไกลๆกะแวะมาได้นะครับอำเภอเมืองเทศบาลขมิ้นนี้เอง มื้อนี้เฮาพาพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาเที่ยววัดบ้านเกิดครับวัดหาฤทธารามนะครับผมบ้านขมิ้นตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมาขอพรมากราบไหว้บูชาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้กำลังใจกันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับบรรยากาศอันร่มรื่นในวัดครับผมอันนี้จะเป็นหอระฆังเป็นโบสถ์เป็นศาลาการเปลี่ยนครับผม แวะมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณโนกันนะครับผมตั้งตระหง่านที่บ้านขมิ้นอภิบาลคนดีให้โชคให้ลาภขอพรนึกถึงแต่คุณงามความดีท่านจะได้โชคได้ลาภได้สิ่งที่ท่านต้องการแน่นอนครับผมปอปานชาแนลเจ้าอาวาสท่านก็ เป็นคนมีจิตเมตตาบริสุทธิ์ครับผม วันนี้ไกด์ปอปานชาแนลพาขี่จักรยานพาทุกท่านพ่อแม่น้องปกายมาเที่ยวที่วัดบ้านขมิ้นครับผมมาเที่ยวกันเยอะนะครับผมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับผมสวัสดีครับ